สวัสดีครับมาท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้ผมGULENTHAMAIนะครับ วันนี้เราอยู่กับเอ่อ Anime Champion นะครับ ก็นี้เกมนะครับอัปเดตนะครับนะ มีหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองใหม่นะครับ แล้วก็ quest รายวันนะครับอ่ะก็ในส่วนวันนี้ผมไม่ได้มาทำอะไรอยู่นะฮะวันนี้มาสอนหา cosmic ฟรีนี่เลยนะฮะ Spirit Cosmic นะฮะอันนี้เป็น cosmic ฟรีนะครับ จากเมืองใหม่นะครับ อันนี้เลยนะครับนะ เป็นอ่าอัปเดตใหม่นี่นะครับ มามาสอนหาเลยดีกว่านะครับว่าหาไงนะครับนะ อย่างแรกนะครับ ให้เราเดินตรงมาด้านหน้านี้นะฮะมันจะมีพวกประตูประตูให้เราเปิดเยอะแยะเลยนะครับนะ ก็ต้องทำ quest ให้เสร็จก่อนนะครับ นี่เลย ขั้นแรกนะครับ ให้เราทำการคุยกับเจ้าตัวนี้ อ่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตัวหินนะฮะคุยเสร็จแล้วนะครับเขาจะให้เราหานะพี่น้องเขาทั้งสามคนนะครับ คนที่หนึ่งนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะฮะมันจะแอบตรงนี้ตัวหนึ่งอีกตัวจะอยู่ใกล้ๆ นี่แถวนี้ นี่ อันนี้นะครับหนึ่งอันนะฮะ กดคุยไปนะครับนะ นี่นะครับ และอีกอันหนึ่งนะครับจะอยู่ด้านบน ให้เรานะครับ เอ่อทำการปลดล็อกประตูพวกนี้เสร็จก่อนนะครับนะ มันจะอยู่ด้านบนตรงนี้ฮะ นี่เลย นี่ จะอยู่ในหลืบตรงนี้นะฮะ อ่าพอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปอีกที่หนึ่งนะฮะ คืออันนี้เลย ต้องปลดล็อกด้วยนะฮะ เป็น เอ้ย ไม่ต้องปลดล็อกมั้งอันนี้ อันนี้นะครับจะเป็นที่ใหม่นะครับนะ อ่า ก็เป็นการตีบอสนะฮะ ไอเซนเป็นตัวด้วย เอ้ยไม่ใช่ เปียวคุยะนะ นะฮะ ให้เรานะมาตรงนี้ นี่เลย มันจะมีซ่อนอยู่นะครับนะ อ่า ให้เรากดคุยไปฮะ เรียบร้อย พอเสร็จนะครับ ให้เราทำการไปกลับไปที่เดิมนะฮะ กลับไปตรงที่เจอหินนั่นแหละนะครับ เพื่อไปรับ cosmic ฟรีนะฮะสัตว์ตัวเดิมก็อยู่ที่เดิมเลย ตรงไหนวะ เอาลืมซะแล้ว ตรงไหนวะ อ่า ตรงนี้นะ อ่ะ มา เดี๋ยวพาไปเปิดกันดีกว่านะครับนะสำหรับอ่า cosmic เนี่ยว่ามันจะได้ตัวใหม่หรือเปล่านะฮะ มันโอกาสได้ตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย เอาล่ะ มา นะครับ เรามาเปิดกันเลยดีกว่านะฮะกับเจ้า Spirit Summon นะฮะ เอาเลยไหม เอาเลยละกัน ขอตัวใหม่เถอะ ไม่เอาโกโจ ไม่เอาซ้ำ เนี่ยเมียได้มาเลย ทาชิชิเอาละฮะ มาแล้ว ขอเถอะ ขอเถอะ เปี้ยง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชี่ยโอเคฮะได้ godly ป่ะอ๋อธรรมดานะฮะ มาดู stat กันดีกว่านะฮะ อืม stat stat เป็นไงมั่ง อันนี้มันเวลเจ็ดสิบมาให้เลยนะ damage ก็อู้ ร้อยหกเอ้ยแสนหกนะฮะ แล้วก็เหมือนจะเป็นเอ่อธาตุแดงเขาเรียกว่าธาตุอะไรวะธาตุแดง นะฮะก็มีมานี้นะครับนะสำหรับเอ่อ สถาน cosmic นะครับ ส่วนคลิปหน้าเป็นอะไรค่อยดูแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าทุกคน bye